เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผมในรายการ KIIN นะครับผมนะซึ่งตอนนี้นะครับช่องของผมก็ได้มีการอัปเดตยิ่งใหญ่เลยนะครับผมก็มีการเปลี่ยนชื่อช่องนะครับเปลี่ยนแบนเนอร์นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนโลโก้นะครับผมก็จริงๆทำไมผมต้องเปลี่ยนเพราะว่าจะให้มันสอดคล้องกับคอนเทนต์มากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าคอนเทนต์ที่ผมลงเนี่ยมันก็นะไม่ค่อยมีเกี่ยวกับเกมเลยนะครับผมมีแต่พวกสาระและก็เทคโนโลยีนะครับโอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมหลายๆคนเข้ามาชมเพราะว่ามีปัญหานะครับว่าเราจะลบพื้นหลังในโปรแกรม Photoshop อย่างไรบ้างนะครับก็คลิปนี้นะครับผมผมก็จะอธิบายนะครับไปทีละ step เลยนะครับจะแบ่งเป็นสอง part นะครับ part แรกจะเป็น part ในโปรแกรมนะครับอีก part หนึ่งก็จะเป็น part ในเว็บไซต์นะฮะซึ่ง part ในเว็บไซต์เนี่ยเราไม่ต้องใช้โปรแกรมเลยนะโอเคนะผมก่อนไปดูคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมผมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็เรามาดูใน step แรกกันเลยแล้วกันนะครับก็หลายๆคนนะครับจะมีรูปอยู่แล้วเนาะซึ่งผมจะขอสาธิตนะครับเป็นรูปของท่านอีลอน มัสก์นะฮะผู้ที่มีอิทธิพลกับเหรียญ Dogecoin อย่างยิ่งนะครับผู้ที่ทำให้เหรียญ Dogecoin นะครับขึ้นลงตามอารมณ์ของเฮียแกได้นะครับผมนะซึ่งถ้าใครไม่รู้จักอีลอน มัสก์เนี่ยอีลอน มัสก์เป็นเจ้าของ SpaceX นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของของ Tesla ด้วยนะครับ Tesla ก็พวกรถไฟฟ้านะครับซึ่งล่าสุดนะครับเหมือนเฮียแกนะครับจะทำเกี่ยวกับโทรศัพท์มาด้วยนะครับแต่ว่ารอก่อนเนาะคือเจ้ารุ่นนี้จะเป็นโทรศัพท์ที่เอาไว้แข่งกับ Apple เลยแล้วกันนะครับผมนะโอเคเรานอกเรื่องไปไกลมากแล้วนะครับก็เวลาเรามีรูปเนี่ยหรือว่าเราต้องการรูปนะครับก็ให้เรานะครับดาวน์โหลดรูปมาก่อนเนาะก็ดาวน์โหลดปกติแหละนะครับบันทึกรูปภาพนะครับโอเคครับผมแล้วก็โปรแกรมต่อไปนะครับก็คือโปรแกรม Photoshop นั่นเองนะครับซึ่ง Photoshop นี้ผมใช้เป็นอ่า ซี ซี นะฮะแล้วผมก็ทำการเพิ่มรูปของเฮียอีลอน มัสก์มานะครับโดยการกด Open ฮะจากนั้นนะครับก็ไปเอารูปที่เราดาวน์โหลดมานะครับผมแล้วก็กดเปิดมาเลยนะฮะนี่ฮะเราก็จะเห็นเฮียแกนะครับ double โป้งอยู่ตรงนี้นะฮะผมนะก็ทีนี้นะครับ step ต่อไปนะครับให้เรากด unlock ตรงนี้ก่อนก็ได้นะหลังจากที่เรากด unlock แล้วนะครับให้เราคลิกไปที่ layer หนึ่งครั้งนะครับผมจากนั้นนะครับมาตรง select ครับผม และเรานะครับ มาที่ select and mask นะฮะ ซึ่ง select เนี่ยจะจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับข้างบนบาร์นี้เลยนะเดี๋ยวผมจะซูมให้นะครับ แล้วก็กด select นะครับแล้วก็ select and mask นะครับหรือนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับเราจะใช้เป็นคำสั่งลัดนะครับก็เป็น alternate นะครับ control และก็ตัว R นะครับ alternate control นะกดค้างไว้แล้วก็กดตัว R นะครับก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับผมก็ไม่ต้องอ่า worry มากนะครับว่าจะทำไม่เป็นนะฮะให้เรามาดูตรงนี้ฮะ select subject ฮะกดไปหนึ่งครั้งเท่านั้นฮะ ตอนนี้ก็จะทำการประมวลผลให้ครับนี่เห็นไหม ก็ตัวเนี้ยไอ้ที่มันเป็นรูปตารางเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นพื้นหลังนะครับ คือส่วนนี้เขาจะไม่เอานะครับ แต่ว่าก็สังเกตนะครับ เราจะต้องดูพวกมุมเล็กๆนะครับ ประมาณตรงนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย เอ ไอ เขาลบลบออกไม่หมดนะฮะ ซึ่งวิธีการที่เราจะทำให้ตรงนี้หายไปนะครับ ให้เรามาดูตรงข้างบนนี่ฮะ แล้วก็ถ้าเป็นรูปบวกเนี่ยจะเป็นการเพิ่มนะครับ แบบว่าเราจะเอาส่วนนี้ด้วยประมาณนี้ฮะ แต่ถ้าเป็นรูปลบอย่างเงี้ย เออ นี่คือแบบเราจะไม่เอาส่วนนั้นนะฮะ แล้วก็ตรงไซส์นะครับ เราก็สามารถคลิกเพื่อเลือกไซส์ได้นะฮะ ผมขอเอาเป็นระดับสี่แล้วกันเนาะ และเราทำการกดลบไปนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้เรากดลบเนาะ โอเคครับ แล้วก็กดไปประมาณนี้ฮะ นี่ฮะ ก็จะเคลียร์ออกประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นไง ง่ายหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เนาะ ง่ายเนาะ ซึ่งถ้าเป็นรูปที่ยากๆหน่อยเดี๋ยวบางที เอ ไอ ก็อาจจะทำการคำนวณผิดพลาดบ้างนะครับ แต่ผมว่าพื้นหลังแบบนี้ก็ยากมากแล้วนะ แต่ เอ ไอ ก็สามารถทำได้นะครับ จากนั้นให้เรามาดูตรงขวาล่างตรงนี้นะครับ กดโอเคไปหนึ่งครั้งครับ นี่ เป็นไง เราก็จะได้เฮียแกมาแล้วนะครับผมนะ elon musk dot png ครับผม โอเคนะครับ เราก็จะสามารถก๊อปเฮียแกได้นะครับผมเป็นร่างโคลนได้อีกล้านร่างเลยนะครับ <laughs> แล้วแต่คอมไหวนะครับผม แล้วก็ก๊อปได้นะครับผมเนี่ย <laughs> โอเคครับผม ก็สำหรับวิธีการลบนะฮะ ลบพื้นหลังไปในโปรแกรม Photoshop ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อีก part หนึ่งนะครับจะเป็นการลบบนเว็บไซต์นะครับ ในอีก part หนึ่งนะครับผมก็ทำคลิปแยกไว้แล้วกันนะครับผมไว้ติดตามกันใน part หน้านะครับ ก็ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าฮะ ถ้าผมพูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย